วีระคาร์เซอร์วิส Honda City นะครับสายพาน CVT เริ่มฉีกขาดนะติดน็อตถ่ายมาแล้วนะเศษเหล็กติดน็อตถ่ายมา งานด่วนงานไวช้าไม่ได้นะวันเดียวเสร็จรอรับได้เลย Honda City นะครับเกียร์ CVT ตระกูล Honda นะครับสายพาน CVT ตระกูล Honda ปี 2014 ขึ้นไปนะครับเปลี่ยนสายพาน CVT แสนกว่าโลเปลี่ยนได้เลยนะครับไม่ต้องรอให้ขาดนะครับเดี๋ยวจะเสียค่ายกค่าอะไรกันอีกนะครับวันเดียวเสร็จรอรับได้เลยนะตระกูล Honda ปี 2014 ขึ้นไปนะครับเปลี่ยนสายพาน CVT หรือจะซ่อมเกียร์นะครับ วันเดียวเสร็จนะครับ โทรศัพท์ 0809314252 ครับ ไปถาดเลย วีระคาร์เซอร์วิส จบทุกคัน นะจบทุกคัน ดันทุกเคสนะครับ ไม่ใช่ไฟแนนซ์นะ <laughs> อันนี้ Isuzu D-Max เกียร์ออโต้มาแล้วนะครับเข้าเกียร์แล้วไม่วิ่งไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังเลยนะ Isuzu D-Max เกียร์ออโต้นะครับ จัดการให้นะไม่ต้องห่วง ได้ขับแน่นอนนะครับ